สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu d-max All New นะครับ เป็น Cab 4นะฮะ เป็นตัวต่ำ Cab 4 ติดตั้งจอ Android นะครับ ขนาด 7 นิ้ว ลงในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นจอ Android 7 นิ้วนะครับ เวอร์ชัน10 RAM 2 ROM 16 นะฮะ ของเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เครื่องเล่น 1 ดินนะครับ ติดรถมา เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถอดออก เป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูฟีเจอร์การใช้งานนะครับ ตัวนี้แบ่งหน้าจอได้นะครับ เป็นเวอร์ชัน10 ใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ฮะ อันนี้หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ ก็มี Play Store มีแผนที่นะครับ มี Chrome มี YouTube นะครับ ก็เหมือนกับโทรศัพท์เราเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คแอปได้นะฮะ กดเช็คแอป สามารถที่จะแบ่งหน้าจอแอปได้ด้วยนะฮะ ฝั่งนี้เล่นแผนที่ ฝั่งนี้แผนที่ครับ ฝั่งนี้เล่น YouTube นะ เป็น 2 แอปแบบนี้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ ในส่วนของแผนที่นะครับ ก็ยังเป็น แต่งรถน้าแด่มนะครับ แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะฮะ ก็ยังคงเป็นช่องแต่งรถน้าแด่มนะครับ แบ่งได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าต้องการที่จะปิดแอปนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆโดยการกดกึ่งกลางหน้าจอนะครับ เลื่อนมานะฮะ เลื่อนไปฝั่งไหนฝั่งนั้นจะถูกปิดนะครับ เลื่อนไปฝั่ง YouTube ตอนนี้ YouTube ถูกปิดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือเป็น Map นะครับตอนนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องแต่งรถน้าแด่มใน YouTube นะฮะ นี่ครับ ดู YouTube นะฮะ นี่ครับ ช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ กดติดตามไว้ครับ มีคลิปใหม่ๆอัปเดตทุกวันนะครับ สำหรับงานติดตั้งวันนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับ Isuzu d-max พลานุภาพพลิกโลกปี 2020 นะครับ ออกแบบตรงรุ่นนะครับ ระบบเสียบปลั๊ก สามารถต่อกล้องถอยได้ในอนาคตนะครับ ในช่องก็จะอัปเดตงานทุกวันนะครับ เข้าไปดูได้งานใหม่ๆนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ